สวัสดีครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้จะพามาดูเป็นอะไหล่รถไถฟอร์ดนะครับ เป็นชุดอะไหล่รถไถฟอร์ดทั้งนั้นเลยครับ มีหลายตัวครับ มีหลายตัวหลายชิ้นหลายราคาครับ หลากหลาย ตัวนี้เป็นเกียร์ครับ เกียร์รถไถฟอร์ด เกียร์ครับ พร้อมแท่นพวงมาลัยครับ ตัวนี้ครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคนที่สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องครับ เสื้อเสื้อสูบ เสื้อสูบครับ ส่วนตัวนี้เป็นฝาสูบครับ ก็แยกชิ้นส่วนไว้ครับสำหรับคนลูกค้ามาหาต้องการตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างแล้วก็ถอดให้หลากหลายครับ หลากหลายครับ ตัวนี้จะเป็นของรถไถฟอร์ดนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นของรถไถฟอร์ดล้วนๆเลย ตัวนี้เป็น อ่า เสื้อสูบ ตัวนี้เป็นทีไหน เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันเนาะ ผมจำไม่ได้ครับ ทีไหน ทีไหน น่าจะ ไม่ทีหนึ่งก็ทีสองครับ ตัวนี้ เสื้อสูบตัวนี้ ไม่ทีหนึ่งก็ทีสองครับ <laughs> นี่ครับ ชุดอะไรรถไถฟอร์ดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ครับ มีอะไรรถไถฟอร์ดเยอะครับ หลากหลาย ครับ ตัวนี้เป็นเพลาท้ายนะครับ ของรถไถฟอร์ด ข้าง ตัวนี้น่าจะเป็นข้าง ไม่มั่นใจนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นฝาไฮก็เยอะครับ ฝาไฮก็เยอะ เป็นอะไรหลากหลายครับ ถ้าใครดูอยู่ก็ดูกันยาวๆครับ มันมีหลากหลายครับ เดินไปเดินมา ผมอาจจะไม่รู้ชื่อ แต่ว่าผมก็จะถ่ายให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่เป็นเวทนะครับ เวทถ่วงล้อสำหรับรถไถฟอร์ดครับ อันนี้ก็เป็นฝาสูบครับ เป็นฝาสูบ ฝาสูบ เยอะแยะครับ อะไรเกี่ยวกับรถไถฟอร์ดเยอะมากเลย คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็จะถ่ายให้ดูชัดๆ คร่าวๆ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก นัก หัวหน้าหน้ากาก ครอบถังนะครับหน้ากากครอบถังฝาครอบ เครื่องก็มี ฝาครอบตัวรถ ครับชุดนี้ก็จะเป็นพวกแขนลากนะครับ แขนลาก ครับเป็นฝา ฝาไฮครับ หกพันหก ห้าพัน มีหมดครับฝาไฮหลากหลายครับ หกพันหก ห้าพัน ก่อนก็จะลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีพื้นที่วางเหมือนกันแล้วก็เอามาวางไว้อย่างนี้ครับ ก็ ขออภัยในความรกด้วยแล้วกันเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกแขนยกครับ แขนยกซ้ายขวาครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระบอกไฮดรอลิกครับ ดันหน้า หรืออื่นๆก็มีครับ ครับ ครับนี่ครับ ทีนี้ก็จัดชั้นวางด้วย ก็นี่ครับก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จักชื่อมันในบางตัว ครับ เราก็จะถ่ายกันให้ดูยาวๆค่อยเลื่อนดู นะครับ ครับเลื่อนดูเรื่อยๆเลย ครับมีหลากหลายครับ เกี่ยวกับรถไถฟอร์ดเกี่ยวกับรถไถการเกษตรเนี่ยครับพอมีให้เลือกเยอะ ครับตัวนี้เป็นไดปั่นปุ๋ยนะครับ มอเตอร์ปั่นปุ๋ย ครับนี่ครับ บรรยากาศคร่าวๆครับ ครับนี่เป็นฝาไฮครับฝาไฮ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับสนใจอุปกรณ์รถไถมือสอง รถไถฟอร์ดมือสองนะครับอุปกรณ์รถไถฟอร์ดมือสองก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ร้านอยู่ เอ่อชื่อร้านชื่อร้านภูมินแท็กเตอร์นะครับร้านภูมินแท็กเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งครับก็ สำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ